สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม ก็เสร็จ เรียบร้อยนะครับ สำหรับตู้ลำโพงกลางแจ้งครับ ขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ สิ้นสุดการรอคอยครับผม ตอนนี้ก็เหลือแต่ตะแกรงปิดหน้านะครับ ยังไม่ได้ทำนะครับผม จะใส่เป็นตะแกรงเหล็กนะครับ ป้องกัน หนูแมงสาบครับผม เข้าไปกัดดอกลำโพงนะครับ ใส่ดอกเรียบร้อยนะครับ ดอกที่ใช้ก็เป็นดอก สิบแปด นิ้วนะครับ อของตูมตามครับผม สิบแปด นิ้วไว้สี่นะครับผม สำหรับตู้ใบนี้นะครับ สิ้นสุดการรอคอยครับ ก็จัดไปครับตามสัญญา เดี๋ยวเรามาลองทดสอบฟังเสียงกันดูครับว่า น้ำเสียงจะเป็นยังไงครับผม ก็เหมือนเดิมครับ อ่า power ที่ใช้เทสนะครับ ก็จะเป็นตัว Techline ห้าพัน วัตต์ครับผม Techline ห้าพัน วัตต์ เป็น power รถยนต์นะครับ ส่วนเสียงกลางก็จะเป็น D คาร์ D แปลงขับกลางครับ เสียงแหลมก็จะใช้เป็น เอ บี สี่ Channel Boswick นะครับ ขับเสียงแหลมครับ ตัวนี้แยก power สามตัว เบสกลางแหลมครับผม ใช้ switching เก้าสิบ แอมป์นะครับ แล้วก็ผ่าน capacitor ก็ใช้ปีหนึ่งตัวครับ ก็เดี๋ยวมาลองฟังเสียงดูครับผม ขออนุญาตเปิดเป็นแนวรถแห่แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวจะโดนเรื่องลิขสิทธิ์ครับ ลองฟังน้ำเสียงดูครับ เดี๋ยวจะเปิดเสียงกลางก่อนนะครับ
ผมเป็นอาจารย์แต่บ่มีปริญญาวุฒิการศึกษาผมมันแค่เพียงป สี่ มีเพียงสามสายคือความสามารถที่มี งานบุญเดือนสี่
มาครับเดี๋ยวมาลองฟังเสียงเบสกันบ้างครับผม
อามาบ่ได้จ้างวานสุมไทยบ้านเพิ่นเอิ้นหมอพินเขายกมือ บอนอาปาลุงซอยกันสืบต่อยของขอเป็นสามสายเป็นลายลำเพลินลำลองพ่อแม่พี่น้องมองกันงานบุญบ้านเฮา มาข้างบ้านเพิ่นว่าขอลายลำลองสาวบ่ทองเพิ่นขอทำนองขอนแก่นทุ่มพอห่างขอยาวลายสแนนส่วนเมียหมอแคนเพิ่นขอลายซื้อวาง ไป โอฮาโอฮาโอฮาโอ โอฮาโอฮาโอฮาโอ สาววันไหนนั่งอยู่ใต้หู ยินแล้วจงไว้ หากแม่นงาม ไออยากสิข้างหลับไปเบิ่งไกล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 โอ้ไกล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  เอาวันนี้ฟังกราฟังเสียงพินยาว ยาวยาวยาวแก้มขาวขาวผู้ท่าอยู่บ้านละบาหนึ่งสองทางนวลเราห้างเขาเหลืองแก่เต็มหน้าฟังเสียงนกกาแสกเศร้าโมงหน้าไผ่น้องเขาห่างไปนั่นไปนั่นกับพวงสั้นของเขาทั้งก้อนเกี่ยวข้าวทั้งเขาหักนี้เดี๋ยวถ้าพี่สากรนะครับเปิดงานลำยังไงที่กลับไปซอยน้องแงนมองท้องฟ้ามืดมนคำรามเริ่มขึ้นนำก็ดอตากอยู่เต็มนา หากวันเด้อถ้าไอแห่บุญพระป่าแล้วสิส่วนใจสาเรามองแขนมา อ่อนซอยกันเชิญเชิญ บ่าวข้างบ้านเพิ่นมาขอลายลำน้องสาวบัวทองเพิ่นขอทำนองขอนแก่นซุ้มพอหานขอยาวไล่สุดเสน่ห์ส่วนเมียมองแดงเพิ่นขอลายเสือ ฟ้า ไป โอ้ฮาโอ้ฮาโอ้ฮาโอ้ โอ้ฮาโอ้ฮาโอ้ฮาโอ้ ตั้งแต่กี้มาทันผู้งาม ใหญ่มาผู้งามในแม่ แน่แท้แท้หาลูกผู้งาม ไออยากสิถามมีแฟนแล้วบ่ มีไปนอมีไปนอ ใครยังไม่มีแฟนส่งเสียงดังๆหน่อยเร็ว พาพี่น้องไปเสิร์ฟบังไฟบังไฟแสนครับบังไฟแสนรอบนี้
ครับผมท่านผู้ชมน้ำเสียงก็จะประมาณนี้นะครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับ
อันนี้เปิดแค่ ประมาณนะครับ ไม่ได้เปิดสุดนะครับเดี๋ยว
ไอ้เพิ่นถ่ายรูปกันได้ปะป๋าเด้อ
ทางบ้านเขาจะเดือดร้อนครับผม เอามาให้ฟังน้ำเสียงก่อนนะครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
ก็จะได้ประมาณนี้ครับผม สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ใกล้ช่วงเทศกาลแล้วนะครับก็รีบๆกันหน่อยครับ
เสียงคนห้องเขามาแซวกันมวน เสียงคนห้องเขามาแซวกันมวนกับมวนในงานดอกไอ้น้องเห็นแต่น้องของโมไม่หลับตาสะออนตาอย่าไปลง
เดี๋ยวจะไม่ทันครับผม ก็สามารถทักมาสอบถามได้ครับผม ยินดีให้บริการครับ
สูงที่มันสามพันแก่เสียสิหูสู้เจ้ามาพี่
สวัสดีครับ